แม่ติ๋มนะครับ เมื่อกี้นี้ ไป เอ่อทำธุระส่วนตัว แล้วก็เดินมาชิวๆสวัสดีค่ะแม่ติ๋ม อ่าโอเค เรามานั่งใกล้กันได้งี้เลยเหรอเนี่ย อืม กินข้าวมา แสดงว่าไปกินมารอบสอง อืม แม่ติ่มซำนะครับ แม่ติ่มซำ จะเอ๋ เงียบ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  แบบ ตัวเธอใหญ่ใหญ่แม่ติ๋มอืม เอาละคู่นี้จะทะเลาะกันอีกแล้ว เมื่อกี้นี้แบบเลียให้กันกอดกันรักกัน พอสักพักหนึ่งพอเริ่มจะงับงับกันก็เอาละรองต้องรองกำลัง นี่ดูดูดู อืม เอาแล้วเอาแล้วเบนนี่เอ้ยไม่ใช่เบสต้าเบสต้าดุแล้วเบสต้าดุแล้ว บูเวฟโดนบูเวฟโดนบูเวฟโดน อืม อืม บูเวฟโดนงานนี้บูเวฟโดน เอาแล้วเบสต้าเอาแล้ว อ่าอ่าอ่าโดน คู่นี้ตลกอ่ะ รักรักกันนะรักกันเลียให้กันตลอดเวลาพอสักพักหนึ่งก็เริ่มงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกัน อ่า ตัวตัวโน้นเนี่ยปลาทู เมื่อกี้นี้เดินไปหอมกับแม่ติ๋มด้วยนะปลาทู สภาพนอน ยังมีชีวิตยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมนะปลาทูเธอ นอนตาโอ้โห เออ ดึงกลับมาก่อน มามาดูคู่นี้กันต่อ จะจะจบลงตรงไหนว่าใครจะเป็นว่าใครจะเป็นฝ่ายยอมถอยนะครับระหว่างเบสต้ากับ บูเวฟนะครับ เตรียมตัวครับกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดงับหัวสวบสวบ อืม เดี๋ยวดู บูเวฟนี่จริงๆตอนนี้เขาใหญ่สุดนะฮะในบ้านหนึ่งว่าขนาดนะน้ำหนักอะไรเงี้ยความเป็นตัวผู้ของเขา กระโดดงับใครกระโดดไล่ใครนี่ยอมแพ้หมดนะครับแต่ว่าเขาจะยอมยอมกับเบสต้าเยอะหน่อย อืม แง้วโดนโดนบูเวฟโดนโดนโดนจัดการ เอาละโดนแล้วโดนแล้วโดนอีกแล้วแน่นอน โอเคนะครับ